เมื่อวานนี้ที่ไปยิงกันตรงใกล้ๆกับสวนยาง
อืม
ซึ่งเขาบอกเป็นเรื่องของมรดกคือเป็นครอบครัวที่จริงๆแล้วฝั่งของเจ้าของมรดกคุณพ่อเนี่ยเขามีสวนทุเรียน20กว่าไร่แล้วก็มีสวนยางด้วยนะคะและทีนี้ปัญหาคือพ่อเนี่ยแต่งงานใหม่
ครับ อืม
แล้วก็มีลูกรู้สึกจะมีทั้งหมด5คนมั้ง5-6 คน5คน5คนขออภัยหลังจากนั้นมันก็เกิดปัญหากันเมื่อมรดกที่แบ่งให้ลูก5คน
อืม
มันไม่ลงตัวเดี๋ยวจะงงคุณผู้ชมคะผู้เสียชีวิตเป็นสาวประเภท2นะคะชื่อว่าคุณฟ้าประธานซึ่งในพื้นที่เขาบอกคุณฟ้าประธานเองเนี่ยแกก็เป็นคนนิสัยดีแล้วก็ไม่เคยมีเรื่องมีราวกับใครแล้วเหตุการณ์เนี้ยมือปืนบุกยิงคุณฟ้าประธานเสียชีวิตตรงนี้เลยล้มคร่อมรถมอเตอร์ไซค์อยู่อีกคนหนึ่งคือคุณวรวุฒิเป็นญาติกันเป็นพี่เขยถูกยิงได้รับบาดเจ็บ ประเด็นคือวรวุฒิตอนที่เข้าโรงพยาบาลคุณหมอก็ทำแผลเสร็จสรรพวรวุฒิก็บอกกับตำรวจว่าคนยิงชื่อว่านายแบเฮง แบเฮงเนี่ยเป็นญาติกันคือเป็นพี่ชายคนโตของครอบครัวนี้แล้วสุดท้ายเรื่องราวทั้งหมดมันกลายเป็นประเด็นเรื่องของมรดกให้ดูผังนี้เต็มๆค่ะ ทำความเข้าใจไปด้วยเพราะว่าตัวละครเยอะเลยและมันก็มีความซับซ้อนคือวันนี้มันมีเรื่องหนึ่งคุณผู้ชม การแบ่งมรดกในมุมของศาสนา
อืม
เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีเรื่องแบบนี้ด้วยดูค่อยๆดูไปนะคะ เดิมทีเจ้าของมรดกชื่อคุณยูโซะมีที่ทั้งหมด20ไร่ ขวามือเนี่ยเป็นภรรยาเก่าของคุณยูโซะซึ่งมีลูกด้วยกัน3คนมีคุณแบเฮงเป็นคนโตมีคุณปีนะเป็นน้องสาวแล้วก็มีดอเลาะน้องคนเล็กของครอบครัวเก่านะ
อืม
ซึ่งน้องคนเล็กตายละ หลังจากนั้น แม่ของแบเฮงก็ตายยูโซะก็เลยมาแต่งงานใหม่แล้วตอนที่มาแต่งงานใหม่เนี่ยค่ะคุณแม่มีลูกติดมาคนหนึ่งชื่อคุณเจนิงซึ่งคุณเจนิงเองเนี่ยไม่ได้มีสิทธิ์ในมรดกอยู่ละเพราะไม่ใช่ลูกคุณยูโซะเลย และคุณเจนิงก็แต่งงานกับคุณวรวุฒิที่โดนยิงได้รับบาดเจ็บซึ่งสองคนนี้เอาไม่ได้มรดกไม่ใช่เรื่องแปลกปัญหาคือตอนที่ยูโซะมาแต่งงานใหม่เขามีลูกอีก2คนชื่อทารินกับฟ้าประธาน แล้วปรากฏว่าคุณยูโซะเสียชีวิตคุณผู้ชมปัญหามันเกิดเนื่องจากว่าทุกคนได้มรดกเท่ากัน20ไร่นะคะ เท่ากันแล้วมันทำให้พี่ชายคนโตไม่พอใจ แล้วก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ว่าหนึ่งเลยคือฝั่งแบเฮงอ่ะเขาบอกเป็นลูกเมียเก่าใช่ไหม
ครับ
ได้5ไร่ น้องสาวแบเฮงได้5ไร่ทาริน5ไร่ฟ้าประธานอีก5ไร่ มันก็เลยเป็นประเด็นที่ว่าเอ้าแล้วทำไมถึงได้5ไร่เท่ากันแล้วมันยังมีประเด็นเรื่องของเพศอีกเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเอางี้เริ่มที่คุณเจนิงซึ่งเป็นพี่สาวของฟ้าประธานที่เล่าให้ฟังเขาบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยสามีที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บนะคะเป็นคนบอกว่าแบเฮงอ่ะเป็นคนยิง แล้วเมื่อวานนี้กำนันเนี่ยเป็นคนพาแบเฮงไปแสดงความบริสุทธิ์ใจที่โรงพักแบเฮงปฏิเสธบอกว่าไม่ได้ทำแต่ทางด้านของคุณเจนิงยืนยันว่า คนตายเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องอื่นเลยนอกจากเรื่องทรัพย์สมบัติเพราะว่าตอนนั้นตามภาพที่เห็นคุณผู้ชมตัวคุณเจนิงบอกฉันไม่ใช่ลูกแท้ๆของเจ้าของมรดกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นฉันไม่มีปัญหาแต่ตอนนั้นเนี่ยสมัยที่ก่อนพ่อยูโซะจะตายพ่อได้ฝากเอาไว้บอกว่าอยากจะให้ทารินกับฟ้าประธานเนี่ยดูแลทรัพย์สมบัตินะแล้วก็ดูแลพี่เจนิงด้วยเพราะพี่เจนิงเป็นไม่ได้มรดกนะคะแต่ว่าก็เหมือนกับเป็นลูกของพ่อเหมือนกันพ่อก็เลี้ยงมาสุดท้ายแบเฮงลูกคนโตของครอบครัวนี้ก็เลยไม่พอใจเพราะสมบัติที่เหลือสมมุติอ้าวพ่อจะตายพ่อตายเนาะ เขาก็เลยคิดว่ามรดกที่เหลือมันก็น่าจะกลับไปสู่ลูกคนโตหรือเปล่า ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่มีการร้องเรียนกันคุณผู้ชมแล้วก็เมื่อวานนี้ที่อมรินทร์ทีวีไปเจอเมียแบเฮงแล้วบอกฟ้าประธานเธอมีหนี้นอกระบบหรือเปล่าเจ้าหนี้มาตามล้างตามฆ่าเธอหรือเปล่าพี่สาวยืนยันว่าไม่จริงน้องไม่เคยมีหนี้นอกระบบไม่เคยกู้เงินใครส่วนคนที่ไปกู้หนี้นอกระบบคือฉันเองเจ๊นิงเจ้าหนี้ที่เคยมาเนี่ยมาตามหาฉันที่บ้านเพราะฉะนั้นฝั่งแบเฮงอย่าเบี่ยงประเด็นให้เป็นเรื่องอื่นคุณผู้ชมเพราะคนในเหตุการณ์คนรอดตายยืนยันว่ามือปืนคือพี่ชายคนโต
อ๋อ
มีค่ะมีจริงเพราะว่าเราก็เคยบอกน้อง กรีดยางนั้นระวังตัวด้วยเพราะว่าเขามีปืนตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเขาก็เคยมีคดี เคยมีอาวุธปืนในไว้ครอบครอง ไม่มีค่ะเอามาเลยค่ะนี่นะระบบเจ้าไหนเอามาที่บ้านเลยค่ะ เอามาเลยค่ะ
อืมน้องไม่เคยมีหนี้ใช่ไหม
ไม่เคยมีค่ะ ถ้าเขาไม่อยากได้สมบัติจริงตอนที่พ่อเสียใหม่ๆเขาจะมาบ้านโต๊ะอิหมัมทำไม อยู่ๆโต๊ะอิหมัมมาเรียกเรามาเรียกพวกเราให้ไป เพราะว่าถ้าน้องกะเสียเขาจะได้เต็มๆตามหลักศาสนาอิสลามเพราะว่าเขาลูกชายคนโต กะนี่ไม่ได้อะไรเพราะว่ากะไม่มีส่วนนั่นที
นี่คือหนึ่งในครอบครัวที่ออกมายืนยันนะครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมาจากเรื่องการแบ่งมรดกอย่างเดียวขณะเดียวกันขอดูผังครอบครัวเมื่อสักครู่นี้จะเห็นเลยนะครับว่าถ้าลูกแท้ๆเนี่ยเอาลูกแท้ๆเลยนะของยูโซะกับแม่กับเมียเนี่ยนะฮะมี2คนใช่ไหมคือทารินกับฟ้าประธานวันนี้เราได้ไปคุยกับทารินด้วยทารินมะโบะเป็นพี่ชายเนี่ยนะครับของคุณฟ้าประธานพ่อแม่เดียวกันเลยแล้วเขาก็บอกว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นสาเหตุปมมรดกเลือดมีเรื่องเดียวเลยเพราะตอนที่พ่อก็คือยูโซะยังอยู่กินกับแม่ของแบเฮงที่เป็นเมียเก่าเนี่ยเขามีการแบ่งทรัพย์สินกันไปแล้วแล้วพอ น้องแบเฮงที่ชื่อดอเลาะตายจากรถคว่ำ แบเฮงก็ได้ที่ดินไปแล้วส่วนหนึ่งนะแล้วคราวนี้พอยูโซะคือพ่อมาแต่งงานกับแม่ผมแล้วก็มีการแบ่งที่ดินอะไรกันใหม่เนี่ยก็จัดสรรปันส่วนกันเสร็จแล้วเรียบร้อยพ่อก็สั่งเสียชัดเจนสั่งเสียเป็นคำพูดแม้ว่าจะไม่มีลายลักษณ์อักษรแต่เครือญาติส่วนใหญ่รับรู้ทั้งหมด
ค่ะ
ซึ่งแบ่งก็อย่างที่บอกมีให้ผมกับ ฟ้าประธานซึ่งเป็นลูกโดยสายเลือดของทั้งคู่เพราะฉะนั้นคนที่เป็นลูกติดของแต่ละฝ่ายก็จะไม่ได้ แบเฮงก็เลยไม่พอใจที่ไม่ได้สมบัติ ไปร้องเรียนเรื่องนี้กับโต๊ะอิหม่ามขอทวงคืนความยุติธรรมอยากจะมีส่วนแบ่งในที่ดินมรดกของพ่อด้วยทั้งที่เขาเป็นลูกติดของเมียคนเก่ามีเรื่องเดียวปมเรื่องนี้คือมรดกเลือดแล้วที่ผ่านมาคือเมียของแบเฮงนี่แหละที่เป็นคนคอยยุยงส่งเสริมให้แบเฮง มายึดที่ดินมรดกเลือดตรงนี้
ไร่
พ่อก่อนที่ว่าแกจะเสียนั้น แกแบ่งแล้วแต่ว่าแบ่งแต่ปากนั้น
อืม
ไม่มีการโอนการอะไร
ไม่มีลายลักษณ์อักษรจดไว้
ไม่มี ทอนจดไว้ เขาแค่บอกว่าตรงนั้นได้กับใครกับใคร เพิ่งฝังศพพ่อนั้น
อืม
ไม่ถึงประมาณ2 ชั่วโมงเขาเรียกจะมาแบ่งมรดก มันแบ่งไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่อยู่ไง
เออ
เราไม่ได้กลับมาที่
ค่ะ
แต่เขาเรียกจะแบ่งมรดกแล้ว ซึ่งไอ้น้องเนี่ยแกก็ค้าน แกไม่ยอม จะแบ่งยังไงต้องให้พี่ชายแกกลับมาก่อน
เนี่ยค่ะคือคุณผู้ชมเอาง่ายๆพี่ชายคนโตของบ้านนี้ไม่พอใจที่ได้มรดก ไม่เป็นไปตามคาดทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยดอเลาะน้องเขาเนี่ยตายแล้วเขาได้มรดกส่วนนั้นไปแล้วนะคะก็คือ
อืม อืม
น่าจะมากกว่าคนอื่นแล้วแล้วก็เลยไปร้องกับโต๊ะอิหม่ามคุณผู้ชมคะวันนี้เราไปเจอโต๊ะอิหม่ามอิสมาเอมาหะอยู่ที่มัสยิดยาแมะเขาบอกว่าตัวของนายแบเฮงมาร้องแล้วก็ขอให้แบ่ง มรดกตามหลักศาสนาอิสลาม โหไม่รู้จริงๆอันนี้ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดว่าอาจจะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแสดงความคิดเห็นขอให้อยู่ในกรอบด้วยนะคะเพราะเป็นเรื่องของหลักศาสนาเขาบอกว่าแบเฮงมาแล้วบอกโต๊ะอิหม่ามจัดการเรื่องมรดกให้หน่อยที่ดิน20กว่าไร่เนี่ยมันมีทั้งที่ดินตรงมัสยิดและที่ดินตัวเมืองสะบ้าย้อยอีก
อืม
ถามว่าแบ่งมรดกตามหลักศาสนาอิสลามคืออะไรทายาทผู้ชายจะได้มากกว่าทายาทผู้หญิง1เท่าค่ะ หมายความว่าผู้ชาย2ส่วนผู้หญิง1ส่วนเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปตามหลักอิสลามเลยนะ ตัวของนายแบเฮง6ไร่ ฟ้าประธาน6ไร่ ทาริน6ไร่ แล้วก็มีน้องสาวแบเฮงต้องได้2ไร่ ซึ่งตัวของโต๊ะอิหม่ามเนี่ยก็พูดคุยกับนายแบเฮงคนที่เขามาร้อง ก็คือยังไม่สามารถจะตกลงกันได้ บอกถ้าจะแบ่งตามหลักศาสนาอิสลามนะ ต้องส่งเรื่องไปที่คณะกรรมการอิสลามจังหวัด สุดท้ายเรื่องมันก็เงียบไปค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบเฮงเกิดความไม่พอใจอะไรหรือเปล่า แล้วก็เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเชื่อว่าลูกทุกคนของยูโซะเป็นคนดี ส่วนสาเหตุการตายของฟ้าประธานถามว่าเป็นเรื่องนี้ไหมเรื่องมรดกไหมโต๊ะอิหม่ามบอกไม่มั่นใจอาจจะไม่ใช่มรดกก็ได้ เพราะแบเฮงตอนที่เคยมาหาก็สักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็หายเงียบไปแล้ว
ก็เลยอิหม่ามก็เรียกมาทั้งหมดนะฮะคนที่เสียชีวิตและก็น้องของเขาเองหลายๆคนเนี่ย มาหารือกันที่บ้าน <coughs> ก็ตกลงกันไม่ได้ เพราะว่ายังมีอีกคนหนึ่งที่อยู่ในคุกอ่ะ ก็เลยยังมีอีกคนหนึ่งจะแบ่งไม่ได้เพราะว่าการแบ่งมรดกของศาสนาอิสลามต้องมีครบทั้งหมดพี่น้องกัน ก็เลยต้องแบ่งใหม่ ในเมื่ออิหม่ามเรียกมาคุยกันแล้ว <coughs> ตรงนี้จะแบ่งมรดกแบ่งตกลงกันไม่ได้ ก็เลยอย่างนี้แหละก็เลยตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาก็เขาก็ไม่ได้มาคุยกับอิหม่ามเลย แบ่งตามมรดกของระบบของอิสลามของเราผู้ชายให้2ไร่ผู้ชาย1 4 ส่วน1ผู้ชาย2ส่วนผู้หญิง1ส่วน อย่างเงี้ยนะนี่แหละคือการแบ่งมรดกให้ถูกต้อง
คือมันก็เป็นตามหลักศาสนาที่แบเฮงเนี่ยมาร้องเรียนกับโต๊ะอิหม่ามขอให้มีการแบ่งที่ดินตามหลักอ้าวคุณผู้ชมครับเราก็เลยลงพื้นที่ไปตรงบริเวณที่ดิน2จุดที่เขาบอกว่า1คือที่ดินหน้ามัสยิดที่ ยูโซะ แบ่งมรดกให้กับทาริน กับอีกจุดหนึ่งคือที่ดินที่แบ่งให้กับฟ้าประธานตรงสวนยางซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุเราไปทั้งสองจุดเลยแต่จุดที่คุณผู้ชมเห็นคือจุดที่ เป็นสวนยางและเป็นจุดที่มีคนร้ายมายิงฟ้าประธานด้วยถ้าดูตามโฉนดที่ดินเนี่ยนะครับจะเห็นเลยว่าสวนยางตรงนี้ทั้งของฟ้าประธานแล้วก็พี่เขยเนี่ยมากรีดยางก็คือวรวุฒิเนี่ยมากรีดยางตอนเช้ามีขนาดประมาณ10ไร่20ตารางวาอยู่บริเวณ ตรงนี้ที่มันเป็นสวนยางนะฮะคุณผู้ชมครับแล้วจากนั้นที่ดินบริเวณด้านหน้ามัสยิดที่แบ่งให้กับทารินเนี่ยมีเนื้อที่ประมาณ50ตารางวาลักษณะมันเป็นแบบนี้แต่ พอเราดูที่ดินปั๊บเราก็อยากจะไปคุยกับบ้านของแบเฮงว่าสุดท้ายแล้วเรื่องจริงมันเป็นยังไงกันแน่พอไปถึงบ้านแบเฮงเจอว่าบ้านเนี่ยนะฮะมีแต่ลูกกับหลานแล้วก็เพื่อนบ้านนั่งรวมตัวกันอยู่เขาบอกว่าเมียกับแบเฮงไม่อยู่บ้านแต่สักพักหนึ่งเราก็นั่งคุยกับคนในชุมชนเนี่ยพูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในครอบครัวนี้ เห็นผู้ชายตัวผอมๆเดินออกมาจากหลังบ้านนะฮะ นี่เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นภาพนี้ คือผู้สื่อข่าวของเราน้องจ๋ามินตราเนี่ยก็ประสานกับทีมงานให้เข้าไปสอบถามเป็นทักทายเป็นภาษามาลายู เจ้าตัวเขาบอกว่า คือผมไม่ใช่แบเฮงเป็นแค่เพื่อนแบเฮงเท่านั้นเอง แล้วจากนั้นก็เดินผ่านหน้าบ้านไป
นี่
นี่
เอา
แล้วดูฮะ คือที่เราชี้ลูกศรเนี่ยว่าเป็นแบเฮงเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะพอเขาบอกว่าเขาเป็นเพื่อนแบเฮงผมไม่ใช่แบเฮงนะเป็นแค่เพื่อนพอเดินผ่านหน้าบ้านไปหลาน บอกว่านี่ไงแบเฮง ผู้สื่อข่าวของเราน้องจ๋าก็เลยวิ่งตามไปไม่เจอแล้วไปแล้วฮะคุณผู้ชมครับซึ่งเรื่องนี้มันยังเป็นปริศนาและต้องย้ำว่าแบเฮงเป็นแค่ผู้ต้องสงสัยนะฮะยังไม่ใช่ผู้ต้องหาความคืบหน้าตอนนี้ตำรวจเองมีการประสานกับเจ๊นิงพี่สาวของฟ้าประธานมาให้ปากคำเพิ่มเติมซึ่งสารวัตรใหญ่สภ.บ้านโหมดพูดเลยนะบอกว่า
ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีผู้ต้องหามีแค่ผู้ต้องสงสัยซึ่งก็มีคนเดียวก็คือแบเฮงนี่แหละแต่ยังไม่มีหลักฐานที่จะชี้ชัดได้ว่าแบเฮงเป็นคนร้ายในคดี
เป็นการบอกเล่าจากปากคำของคนเจ็บนะคะแล้วก็เมื่อวานนี้คุมตัวไปเพื่อตรวจ DNA ส่วนเรื่องของปืนเห็นครอบครัวแบเฮงบอกไม่มีปืนอ๋อแล้วเมื่อวานเมียบอกว่าเมื่อวานน่ะแบเฮงไม่ได้อยู่แถวจุดที่เกิดเหตุเลยนะเขาเข้าไปฉีดพ่นยาที่สวนทุเรียนของเมียนี่แหละซึ่งสวนตรงนั้นมันก็ไม่มีกล้องวงจรปิดอีกวันนี้เราเดินทางไปที่สวนทุเรียนด้วยนะคะของเมียคุณแบเฮงซึ่งภรรยาบอก สวนทุเรียน อยู่ที่สะบ้าย้อยค่ะเป็นสวนทุเรียนอีกจุดหนึ่งซึ่งเมื่อวานนี้เมียบอกนี่ผัวฉันมาตรงนี้ไม่ได้โผล่ไปตรงสวนยางเลย แล้วก็ล่าสุดวันนี้ทางด้านของผู้สื่อข่าวเองก็เจอคนที่คิดว่าเป็นแบเฮงแต่เขาบอกเขาไม่ใช่เอาไม่เป็นไรตำรวจบอกว่าเป็นเพียงผู้ต้องสงสัยกลับมาตรงนี้อันนี้ก็เป็น